สถานการณ์น้ำท่วมนะจ๊ะพี่น้อง มาถ่ายทำบรรยากาศให้ดูจ้าวันนี้
โอ้ยแม่แม่แม่มันเต็มเลย
ยี่สิบสี่ ตุลาคม
เต็ม
น้ำก็เริ่มลดลงลดลง
ทำไมอ่ะ
พอจะถึงวันที่ สามสิบเอ็ด น้ำจะแห้งไปมากแค่น้อยแค่ไหนพี่น้อง เพราะว่าเขาจะจัดแข่งเรือนะจ๊ะตรงนี้นะจ๊ะ แต่รู้สึกว่าน้ำมันลงเร็วอยู่นะ แต่เห็นก็บอกว่ามีจะมีพายุเข้ามาอีกมันจะเข้าหรือเปล่านั่นเราไม่คาดการไม่ได้ แต่เมื่อวานฝนก็ตกนะจ๊ะ
เดี๋ยวน้ำมันจะ
พระอาทิตย์กำลังขึ้นลูกสวย
อะไรอะ
พระอาทิตย์กำลังขึ้นสวยงาม ตามท้องเรื่องพุ่นนะ อาทิตย์สวัสดีครับกันแล้วอ่ะ
อะไร
สวัสดีครับ
เอ้า
เอ้า คืออะไรอ่ะ คืออะไรละเอ้า
โอ้เผลอเหยียบหอยทาก
โอ้ยตายเลยน่าสงสาร เราไม่ได้ตั้งใจลูกเราไม่บาปหรอก อันนี้เขาก็วางรอบไว้ทำไมเขาไม่ยกวะ อยากจะให้เขามายกหนุนปลามันอยู่ในไส้นะเห็นไหม
แมว โอ้ยรักเป็นล้านเลยแม่
ปลามันอยู่ในไส้ เออไหน โอ้ยหอยมันหนีน้ำอ่ะลูกเนี่ย หอยเดือหรือหอยอะไร
แล้วมาดูตรงนี้ด้วย
เออ ไหนตรงนี้เหรอเนี่ย หอยมันหนีน้ำครับพี่น้องหนุนบนต้นไม้เนี่ยเยอะแยะ
ตัวไหนสะอาดหนูก็จะ
ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องเลยนะจ้า สุดลูกหูลูกตาจ้าพอมันลงมันก็ลงไวอยู่นะคะทุกคน นู่นแหละปลาหลังน้ำลดนี่จะเยอะหน่อย
ดูตัวสะอาด มากางเต็นท์นอนตรงนี้ดีไหม
โอ้ย
พอตื่นมาก็ได้มาดูหอยทาก
มีบ้านอยู่จะไปกางเต็นท์นอนทำไมล่ะไอ้เบื้อก ไอ้หลานรัก อยู่ในหอยเต็มต้นไม้ มันบอกไม่ไหวละไม่ไหวละน้ำมาท่วมกูละกูต้องหนีตายละ เดี๋ยวไอ้เด็กเสื้อแดงนี่มันมาเก็บกูไป อย่ามาเก็บหนูนะพี่ หนูอยากอยู่แบบธรรมชาติ อย่าเก็บหนูนะคะพี่บอม เอามังงะไงเอา ตายละ ตายละ เก็บขยะเผาก่อนพี่น้อง ถ้าเกิดเขาได้แข่งเรือก็จะ ไอ้ขยะลอยมาตามน้ำนะทุกคน เก็บขึ้นมาให้มันแห้ง เก็บขึ้นมาให้มันแห้งแล้วก็ค่อยเผามัน ชูสวยงามอลามตา จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
มันหยุดจืดอ่ะ
หืม
มันหยุดจืดดี แม่ลงเตะ
ไม่เอาจักกะดือย แม่เลยยิ่งจักกะดือย อุ้ยทำไมมีงูเนี่ย โอ้โหรถเหยียบมันตายเลยเนี่ย สมน้ำหน้ามันไหม
งูปอไททอนไม่กัดนะ
กัดอันเนี้ยงูอะไรอ่ะ มันชื่องูอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เอองูมีพิษเปล่า
ถ้างู ถ้างูปอไททอนมันก็จะไม่กัด
มันเป็นยังไงบูงูใบท่อนใบแท่นเนี่ย
เนี่ยมีตัวเล็กตัวเอ็นมีลูกมัน
หืมหืม
มีลูกเหมือนอันนี้แม่
เออเราไปเดินข้างทางนี่เราหลงเหยียบมันเปล่าเนี่ย หืม โอ้โหโอ้โห โอ้โห
ด้วย
โอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณลูกสวัสดีครับอีกรอบเร็ว
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืม อย่าลืม
กดติดตาม
กดไลค์
กดไลค์ กดแชร์
กด ซับสไครบ์
กด ซับสไครบ์
ให้
แม่ยายด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ